โอ้ยเบื่อ เกมก็กระตุกแพ้อยู่เนี่ย ไม่มีแฟนเป็นแบบของคนอื่นเขาเลยเลิกเล่นละดูเฟซดีกว่า โหอิจฉาจังเขาเล่นกันเป็นคู่แพ้ชนะด้วยกัน แล้วฉันล่ะ โสดก็โสด เล่นเกมก็กระตุกหาซื้อการ์ดจอใหม่ดีกว่า ซื้อการ์ดจอไหนดีนะ3070 3080 เอานี้ดีกว่า ซื้อทั้งที เอาคอมยกเซ็ตไปเลยดีกว่า เดี๋ยว อันนี้อะไรอะซื้อของร้านนี้ได้โค้ด TINDER ด้วย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลองดูแล้วกันเผื่อจะได้แฟน
โปรโมชั่นดีๆจาก NVIDIA เมื่อซื้อสินค้า NVIDIA ทาง Shopee รับโค้ดจากแอป Tinder แพ็กโก 1 มันต้อนรับวันวาเลนไทน์หมดเขต 21 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น
มาเล่นเกมด้วยกันไหมครับ
ค่ะ